ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านผมชาญรงค์ภูลวิริยาภรณ์ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าปู่หลนนะครับ กิจกรรมที่ผมจะเรียนท่านที่อยู่ทางบ้านนะคือกิจกรรมที่ผมทำมาต่อเนื่องมานับ10 ปี เป็นกิจกรรมที่ทำบุญ ในช่วงเพ็ญเดือน10ช่วงเพ็ญเดือน10นั้นก็ถ้าภาคกลางก็ เป็นชิงภาคใต้ก็ชิงเปรตภาคเหนือก็12 เป็ง12 เป็งหมายถึงว่าเป็นวันที่ทางพญายมบาลอะไรต่างๆปล่อยผีปล่อยเปรตมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติโกโหติกา นะครับในวันนั้น ตั้งแต่เช้า แต่ว่าสำหรับที่ผมจะทำนี่ทำช่วง ทุ่มครึ่ง เหตุผลที่ทำช่วงครึ่งก็ถือว่า เปรตพลีทั้งหลายที่จะไม่ได้รับส่วนบุญที่ไหนเลยก็จะมาอยู่ตรงนี้มารับส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้นะครับ สถานที่ที่ผมจะทำนะ มาวันจันทร์ที่ 12 กันยายน 2554 ในช่วงทางแยกที่จะเข้าไปตามสายใน กิจกรรมที่จะทำนี้ผมก็ จะนิมนต์พระรูปแรก องค์สำคัญที่สุดก็หลวงพ่อเติมเนี่ย คือมาเป็นประธานในพิธีในการ ที่ จะเชิญหรือเชิญ อุปา ปาติกะทั้งหลายหรือสัมภเวสีทั้งหลายที่ไม่มี โอกาสจะรับส่วนบุญจากใครเลยในวันนั้น นะครับ ในวันนั้นให้มารับส่วนบุญตรงนี้และจุดนี้ที่เราจะทำพิธีนะฮะ ซึ่ง สิ่งที่ผมจะเตรียมนั้นก็คือว่าเครื่องเซ่นไหว้ เครื่องเซ่นไหว้ผมถือเอาแนวทางของจีนเป็นหลัก ก็คือ ทางจีนก็เรียกว่าโง่แซ โง่แซก็เครื่องเซ่นไหว้5ชนิด ของจีนนะฮะทั้งของคาวของหวาน แล้วว่า ผลไม้รากไม้อะไรต่างๆต้องเป็น5 5 5 5 5อย่างต่ำนะครับและข้อสำคัญที่สุดในเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆเราจะมีอาหารของอิสลาม ของภาคกลางของภาคเหนือเนี่ยแต่อย่างละ5เหมือนกัน นะครับเพื่อที่จะให้ครอบคลุมว่าผู้ที่ เป็นโอปปาติกะหรือสัมภเวสีเนี่ย ทุกชาติทุกภาษาจะมีโอกาสได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วเครื่องไทยทานต่างๆเนี่ย เราก็จะ บอกให้เจ้าหน้าที่หรือว่าพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมนั้นท่านนำไปแบ่งกันเลยคือเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆเหล่านี้และประการสำคัญที่สุดในครั้งนี้ผม มองเห็นว่าบริเวณ คณะ เพราะชาวบ้านที่อยู่บริเวณวัดเมืองชุมก็ดี วัดศรีจอมเรืองก็ดีหรือวัดลีก็ดีน่าจะมีผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ด้อยโอกาส ก็เลยเตรียมข้าวสารอาหารแห้งคือจะบอกบุญข้าวสารอาหารแห้งกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ชุดหนึ่งชุดคนละกี่ชุดก็แล้วแต่ในจำนวนประมาณ100 ชุดนะเพื่อที่จะนำไป แจกจ่ายให้แก่ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ยากจนทั้งหลายนะครับอันนี้ก็ในการนี้นะครับถ้าท่านผู้ฟัง ที่อยู่ทางบ้านหรือผู้ที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณนี้ท่านจะมาร่วมทำบุญกับผมนะครับกับคณะของผมวันที่12นะฮะขอเชิญท่านเตรียมนะเตรียมถ้าอาจจะมี อาจจะเป็น เครื่องสังฆทานนะฮะขอให้ท่านมาถวายกับพระสงฆ์ตรงบริเวณนั้นซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนดีกับการทำบุญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ขอประกาศเชิญชวนนะฮะขอบอกบุญมายังท่านผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่าน ในวันจันทร์ที่12เวลา 19.30 น.ณ บริเวณทางแยกเข้า ตำบลแม่ต่ำ นะครับอันนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะได้กุศล ผลบุญซึ่งจะได้ทำบุญให้เปรตพลีทั้งหลายแล้วก็ถือโอกาสเป็นการ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ บิดามารดา นะครับอุทิศส่วนกุศล ให้ เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับนานๆจะมีโอกาสทำบุญอย่างนี้สักครั้งหนึ่งก็คือขอเชิญท่านผู้ฟังที่สนใจนะถ้ามีโอกาสติดต่อผมก็ได้ครับ 081 961 1764 ครับขอบคุณครับ